นี่เธอทำอะไรอ่ะ
นี่คุณเป็นแม่ที่แย่ตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้องเลยเนาะ
แล้วนายเป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย เรื่องแค่เนี้ยเสียสละให้คนท้องอย่างฉันไม่ได้เลยเหรอ
ก็แค่ท้องไม่ได้พิการซะหน่อย ยกไปเองละกัน
นี่นายขยับไปหน่อยสิ ฉันอยากนั่งตรงนี้อ่ะ
ผมว่าคุณไปนั่งด้านในดีกว่าไหมครับเพราะว่าคุณท้องอ่ะจะได้ปลอดภัย
ก็เพราะฉันท้องนี่แหละ ฉันถึงอยากนั่งตรงนี้ เพราะว่ามันรับลมดี ถ้าขยับไปข้างในอ่ะมันอุดอู้เข้าใจไหม และอีกอย่างหนึ่งฉันก็นั่งไปแป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวก็ถึงที่ละ
อย่างนั้นผมว่า นั่งด้านหน้าดีกว่าไหมครับ ผมว่าน่าจะดีกว่า
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ว่าฉันอยากนั่งตรงนี้ แล้วนายเป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย เรื่องแค่เนี้ยเสียสละให้คนท้องอย่างฉันไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวฉันก็จะลงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมขยับให้ก็ได้ครับ
เออ คุณ ฉันปวดฉี่มากเลยขอเข้าก่อนนะ
อ้าวคุณฉันมาก่อนนะคะ อ้าวทำไมเนี่ยมาแซงคนอื่นเขาอย่างนี้ได้ยังไงวะ
ขอบใจมากนะคุณ
นี่คุณทำไมมาแซงคิวคนอื่นอย่างเงี้ยคะ มันไม่ดีเลยนะ
ก็แล้วทำไมอ่ะ ฉันปวดฉี่อ่ะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันท้องอยู่อ่ะ
แต่ยังไงฉันก็มาก่อนนะคะ
มาก่อนแล้วยังไง เป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ ก็หัดเสียสละให้คนอื่นเขาบ้างสิ นี่แสดงว่าไม่เคยท้องละสิ เวลาคนท้องเขาปวดฉี่นะ มันอั้นไม่อยู่หรอกนะ มันต้องรีบเข้า เข้าใจไหม เอ้า ปวดฉี่ไม่ใช่เหรอ เข้าไปดิ
แม่ค้าคะแม่ค้า แม่ค้าอ้าวไปไหนของเขาเนี่ย
แม่ค้าไม่อยู่เหรอ เอ้า เจอกันอีกละ คุณคนที่ชอบเสียสละนี่เองอะไหนๆก็ไหนๆละ ฉันขอสั่งน้ำก่อนสิ
ได้ไงอ่ะฉันมาก่อนนะคะแล้วเนี่ยฉันก็ยังไม่ได้สั่งเลย
คุณ ฉันท้องอยู่นะ และการที่คุณแม่ยืนนานๆแบบเนี้ย มันส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพของแม่แล้วก็ลูกในท้อง เผลอๆนะ ถ้าเกิดว่าฉันท้องแข็งขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเสี่ยงแท้งมากเลยนะคุณ
ถ้าคุณยืนไม่ไหวอ่ะก็ไปนั่งตรงนู้นสิคะแค่นี้คิดไม่ได้หรือไง
อ้าว นี่มาหาว่าฉันคิดไม่เป็นเหรอ พูดจาแบบนี้อีกละ
ฮัลโหลค่ะ
ก็ได
อ๋อ้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านน้ำค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงไปแล้วค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มาแล้วค่ะลูกค้า ขอโทษนะคะที่ทำให้รอนาน ไม่เป็นไรค่ะฉันรอได้
แต่ฉันรอไม่ค่อยไหวนะคะ นั่งนานแล้วมันปวดหลัง คนยิ่งท้องๆอยู่ด้วย
คือว่าฉันไปเตรียมของที่หลังบ้านนะจ๊ะ ก็เลยรอนานหน่อยขอโทษนะจ๊ะ งั้นวันนี้ลูกค้ารับเครื่องดื่มอะไรดีล่ะคะ
โกโก้หวานน้อยค่ะ
อ๋อ อ้าว นี่สั่งตัดหน้าฉันได้ไงอ่ะ ฉันมาก่อนนะคะ แม่ค้าคะ ฉันเอาชาเขียวนะคะ
ฉันมาก่อนค่ะ อย่ามามั่วนิ่มดีกว่าค่ะ
ลูกค้าสองคนใจเย็นๆก่อนนะคะ งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันทำให้พร้อมกันทีเดียวเลยค่ะไม่
ไม่
แล้วคุณน่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว จะมาก่อนฉันได้ยังไง
นี่แสดงว่าคุณไม่รู้ละสิ นู่น รองเท้าฉันอยู่หน้าคุณ นั่นแสดงว่าฉันต้องมาก่อน แม่ค้า ฉะนั้นฉันต้องมีสิทธิ์สั่งก่อนค่ะ
นี่คุณจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
แบบเนี้ยฉันก็มาก่อนคุณละ จบปะ แม่ค้าคะฉันเอาชาเขียวค่ะ
นี่เธอ มันเกินไปหรือเปล่าฮะ ก็เห็นอยู่ว่ารองเท้าฉันอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ โยนทิ้งแบบเนี้ย ฉันว่าเธอนั่นแหละผิด แม่ค้า เห็นใจฉันเถอะนะคะ ดูสิ ลูกในท้องฉันดิ้นใหญ่เลย น่าจะหิวน้ำแล้วแหละ
คุณลูกค้าคะ ฉันขออนุญาตทำเครื่องดื่มให้กับคนที่ท้องก่อนนะคะ อ้าว แบบนี้ไม่ได้สิคะแม่ค้า คุณต้องทำตามคิวสิคะ ถ้าคุณทำรัดคิวให้คนอื่นก่อนแบบเนี้ย ร้านคุณจะเสียหายเองนะคะ
ก็คุณ คนมันท้องอยู่อ่ะ จะสั่งก่อนไม่ได้เลยหรือไง
คำก็ท้องสองคำก็ท้อง นี่ฉันฟังจนจะอ้วกแล้วนะคะ
เหรอ ก็แล้วแต่สิ
แม่ค้าครับ ผมขอน้ำ
นี่คุณ พวกฉันสองคนมาก่อนยังไม่ได้สั่งเลยนะ
ขอโทษด้วยครับ
เออนี่ค่ะ คุณเป็นอะไรอะคะ
ผมพิการตั้งแต่กำเนิดนะครับ
โอ้งั้นคุณสั่งก่อนฉันเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ มาทีหลังอ่ะ ก็ต่อคิวไปสิ
ไม่เป็นไรครับคุณ เดี๋ยวผมต่อคิวก็ได้ ไม่อยากรัดคิวใคร
คุณนี่ดีจังเลยนะคะ ขนาดขาเป็นแบบเนี้ยยังยืนรอคิวได้ แต่ไม่เหมือนใครบางคน มีครบ 32 แท้ๆ แต่มายืนเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นเขาอยู่ได้อะ
นี่แกว่าฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ นี่คุณเป็นแม่ที่แย่ตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้องเลยเนาะ น่าสงสารเขานะคะ เด็กอะ่ะ มันควรมีแม่เมื่อพร้อมนะ
นี่แกไม่ต้องมาลามปามถึงลูกในท้องฉันเลยนะ ก็ได้ ไม่สั่งก็ได้ แม่คะ ฉันไม่เอาแล้วนะคะ โกโก้หวานน้อยอะ เสียเวลา คุณคะ คุณคะ คุณ ฉันว่าพูดจากับเขาแรงเกินไปหรือเปล่าคะ คนเขากำลังท้องกำลังไส้อยู่นะ
ไม่แรงเกินไปหรอกค่ะคุณ ท้องก็ส่วนท้องสิ แต่นิสัยแบบเนี้ยมันคือสันดานชัดๆเลยนะคะ ฉันว่าอย่าไปสนใจนางเลยค่ะ ส่วนคุณสั่งก่อนฉันได้เลยค่ะ ฉันรอได้จริงๆ
ขอบคุณครับ งั้นผมเอาน้ำบลูเบอร์รี่แก้วหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้เลยนะคะ งั้นพวกคุณสองคนไปนั่งรอเลยค่ะ ฉันจะทำตามคิวให้เป๊ะๆเลย
ได้ค่ะ
ค่ะ ปวดหลังไปหมดละ โอ้ย เราจะเอาข้าวของพวกนี้ขึ้นห้องยังไงเลยเนี่ย เอ้ย คุณคะ
ว่าไงครับ
คุณจะขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ห้องผมจะอยู่ข้างบน
ดีเลยอ่ะ พอดีว่าข้าวของพวกเนี้ย ฉันขนไปคนเดียวอ่ะไม่ค่อยไหว ยังไงรบกวนคุณช่วยฉันยกไปวางหน้าห้อง204หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ เออคุณครับ ไอ้ข้าวของพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้หนักอะไร แล้วทำไมคุณไม่ยกขึ้นไปเองล่ะครับ
นี่คุณ สำหรับผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างคุณน่ะ แค่นี้คุณบอกว่าไม่หนัก ฉันก็เข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วดูสิ ฉันท้องอยู่เลยอ่ะ ของพวกเนี้ยมันก็เลยหนักไปหมดอ่ะ ยังไงก็รบกวนยกขึ้นให้ฉันหน่อยสิ
โอ้ยคุณ ก็แค่ท้องไม่ได้พิการซะหน่อย ยกไปเองละกัน
เอ้า นี่คุณ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย ถือขึ้นไปเองก็ได้เว้ย